กลับเข้าสู่ยกที่สองครับ เราเกริ่นช่วงแรกแล้วว่าอีกไม่นานเราจะเปิด AEC ครับ แล้วก็หลายคนอยากรู้ว่าความพร้อมในเรื่องของการเปิด AEC ของเราจะเป็นอย่างไร วันนี้แหละครับ เราคุยกับผู้เชี่ยวชาญทั้งสองท่าน คุณอริญญาครับ มุมมองของ AEC เนี่ยคิดว่าพอเปิดแล้วไทยจะเป็นอย่างไร บางคนบอกไทยจะดี บางคนไทยบอกไทยจะไม่ดี
อืม
คุณอริญญาคิดว่ายังไง
ถ้าเกิดเวลาพูด AEC เนี่ยฉันขออนุญาตมองสองมุม
ครับ
มุมหนึ่งเนี่ยอาจจะมองภาพในเชิงของภาครัฐที่มีการจะต้องกำหนดกฎเกณฑ์นโยบายต่างๆอีกมุมหนึ่งฉันมองภาพว่าภาคธุรกิจเองไม่ได้รอพึ่งกับภาครัฐ
ครับ อืม
ภาคธุรกิจเองเนี่ยมองภาพว่ากำลังจะมาเป็นหนึ่งตลาด นั้นถ้าเกิดพูดถึงภาครัฐฉันมองภาพว่ากฎกติกาตรงไปตรงมาอยู่ที่ว่าผู้เล่นจะเล่นยังไง
ครับ อืม ครับ
และฉันก็เชื่อนะคะว่ามันต้องเกิด แต่ว่าจะเกิดขนาดไหนเต็มร้อยในทุกๆกฎกติกาที่มีการคุยกันไหมนั่นอีกเรื่องหนึ่งเพราะวันนี้ก็มีบางเรื่องอย่างที่คุณศิระพูดก็คือไปในทางที่เกิดขึ้นแล้วจริง
อืม ครับ
แล้วก็บางเรื่องก็อาจจะยังมีการคราฟในเรื่องของนโยบายอยู่ประเด็นที่ฉันมองภาพต่างก็คือว่าวันนี้นักธุรกิจไม่ได้มานั่งมองว่ากฎกติกาจะแค่ไหนแต่นักธุรกิจกำลังจะมองภาพว่าวันนี้ฉันจะ
ครับ ครับ ครับ
capture ตลาดนี้ยังไง
ครับ
อันนี้ต่างหากที่ประเทศไทยน่าเป็นห่วงฉันมองว่าน่าเป็นห่วงตรงที่ว่านักธุรกิจในหลาย
อืม ครับ
ๆ ประเทศเนี่ยกำลังเริ่มมองภาพว่าตลาดตรงนี้เป็นตลาดเดียวละ และคราวนี้เขาก็ต้องการที่จะมองภาพว่าเขาก็ต้องการได้จากไทยมากขึ้นแล้วก็ในเรื่องตรงนี้อาจจะเป็นตัวที่ทำให้ไทยเองอาจจะเสียโอกาสได้
อืม ครับ ครับ แปลว่าในการความพร้อมในเรื่องของการเปิด AEC ไทย ถ้าคุณอริญญามองเนี่ย ดีพร้อมไม่พร้อมยังไง
ดิฉันมองภาพว่าการเปิด AEC
ครับ
ประเทศไทย มีความพร้อมจัดเป็นบริษัทอาจจะสามกลุ่ม
ครับ
percentage ที่ฉันมองว่าไม่ถึง สามเปอร์เซ็นต์ เลยน่าจะพร้อมมาก
อืม ครับ
แล้วก็มีมากองอยู่พอสมควรที่แบบอาจจะประมาณ
ครับ
สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือกลางๆและที่เหลืออาจจะไม่ได้พร้อม
ครับ ครับ
อันนี้คือในมุมมองของตัวเองนะ
ครับ มาถามคุณอริญญาครับ เกี่ยวกับธุรกิจที่มีแนวโน้มเติบโตมากที่สุดในการเปิด AEC เนี่ย คุณอริญญามองไง
หมายถึงภาพของรูปธุรกิจไม่ใช่ประเทศไหนอะไรยังไงถูกไหมคะ
ใช่ครับ
คือฉันมองภาพว่าขึ้นอยู่กับ ว่าเราจะไปที่ประเทศไหนและทำเพื่ออะไร
ครับ อืม
สมมุติถ้าเราพูดถึงภาพของ Service Industry เช่นยกตัวอย่างเช่นสมมติร้านอาหารโรงแรมเห็นว่ามีโอกาสทั้งหมดไม่ว่าจะไปประเทศไหนยังไง
ครับ อืม
แต่ว่าถ้าเกิดพูดถึงการลงลงทุน โรงงานอุตสาหกรรมก็ต้องเลือกว่าเราจะไปที่ไหนฉันมองว่าโอกาสมีหมดแต่อยู่ที่ว่าเรากำลังจะทำอะไรแล้วก็ประเทศนั้นเป็นประเทศที่จะเอื้อในธุรกิจเราแค่ไหนยังไง
ครับ ครับ เราฟันธงได้ไหมฮะ คุณอริญญา อย่างเช่น ไทยงานบริการดี ถ้าอุตสาหกรรมค่าแรงขั้นต่ำต้องไปกัมพูชา เราฟันธงอย่างนี้เลยได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้เหรอเพราะ
ไม่ได้
เพราะอะไรฮะ แต่ละประเทศเป็นยังไง
เพราะว่าแต่ละประเทศเนี่ยถ้าเกิดค่าแรงขั้นต่ำปัจจัยเดียวอาจจะไม่ใช่แล้วถูกไหมคะเพราะว่ายกตัวอย่างเช่นว่าอย่างบางบริษัทใน
ครับ
AEC เองอย่างยกตัวอย่างเช่นบริษัทในฟิลิปปินส์หรือในอินโดที่กำลังมองจะมาพม่า
ครับ
เขาไม่ได้มองเรื่องค่าแรงขั้นต่ำแต่เขาจะเข้าไปเพราะเขามองภาพบอกว่าในภาพของตรงนั้นหนึ่งคือคนได้ภาษา
ครับ
ได้ภาษา แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือว่าภาพของเขาคือเขามองว่าจะเป็นแหล่งที่เขาจะไปสร้าง innovation ได้ในพม่า
อืม
ดังนั้นในภาพของนั้นคือค่าแรงขั้นต่ำเป็นแค่หนึ่งปัจจัยที่เขาจะไปพม่า เขาไม่ได้มองว่าไปพม่าเพราะว่าค่าแรงขั้นต่ำอย่างเดียวนั้นประเด็นก็คือว่าอยู่ที่ว่าจะไปประเทศไหนอะค่ะ
ครับ อืม
เพื่อเราจะไปเพื่อธุรกิจอะไรมันอยู่ที่ purpose ของธุรกิจวัตถุประสงค์ธุรกิจ
ครับ ครับคุณอริญญาเสริมประเด็นนี้ตรงไหนบ้างฮะ
อืม เสริมแล้วก็อาจจะมีมุมมองต่างบ้างกับคุณศิระนิดนึงก็คือว่า
ครับเชิญ
ฉันมองภาพอย่างนี้ได้ไหมคะว่าเออฉันเห็นด้วยกับที่คุณศิระพูดว่าในภาพเนี่ยเราไม่ได้มองแค่ตลาด AEC ตลาดมันคือเป็น
ครับ
global อยู่แล้วมันคือตลาดโลก
อืม
แต่ point ของดิฉันก็คือว่าเอออาจจะต้องค่อยๆมองความพร้อม
อืม
คือฉันมองว่า AEC เป็นอีกเวทีหนึ่งที่ทำให้ เอส เอ็ม อี เนี่ยได้ลองก้าวเข้าไปนอกเหนือจากแค่เหมือนกับนั่งแข่งต่างจังหวัดมา
ครับ
แล้วก็เข้ามาแข่งในระดับประเทศแล้วคราวนี้ลองลองแข่งออกไปในระดับ เพื่อนบ้านใกล้เคียง
ครับ
แล้วก็ถ้าเกิดเติมความพร้อมได้สักพักหนึ่งแล้ว แล้วเราพร้อมมากขึ้นเราจะไปสู่เวทีโลกเพราะเล่นในเวทีโลกไม่ง่ายเลยองค์กรใหญ่ๆเองไปก็ไม่ใช่สำเร็จทุกองค์กร
ใช่ อืม
ก็มีหลายๆองค์กรที่ไม่ประสบความสำเร็จเยอะ
ครับ
มากกว่าประสบความสำเร็จ
อืม อืม
หลายๆคนก็เจ็บตัวกลับบ้านเรามานะคะดิฉันไม่พูดถึงธุรกิจส่งออกนะฉันพูดถึงว่าไปตั้งอยู่ที่ตามบริษัทตามประเทศต่างๆหรือว่าคิดที่จะขยายในเรื่องของฐานการผลิตหรือว่าในเรื่องของตัวบริษัทเองนั้นประเด็นของดิฉันคือฉันเห็นด้วยกับคุณศิระว่าถ้าเราพร้อมจริงๆเรามองตลาดโลกได้เรามองการที่เราจะไป
อืม ครับ ครับ อืม อืม
joint venture ไป merger ไปอะไรแล้วก็ไม่มีฐานการผลิตหรือว่าในเรื่องของบริษัทเราตั้งอยู่ที่ต่างๆแต่ถ้าเกิดพูดถึง เอส เอ็ม อี เนี่ยอันนี้คือแค่มองภาพว่าที่เข้ามาสัมผัสและฟังหลายๆอย่างเนี่ยแค่ในไทยวันนี้อย่างที่คุณศิระพูดคนจะเข้ามาเราก็ต้องตั้งรับอยู่แล้วในขณะเดียวกันจะออกไปข้างนอกแค่คิดกลยุทธ์ใน
ครับ
AEC เองฉันก็ว่าไม่ง่ายขนาดลูกค้าบางรายอยู่ฟิลิปปินส์ไปตัดจัดที่อินโดไม่สามารถใช้แบบเดียวกันได้คนละภาพเลย
อืม ครับ อืม อืม อ่า
ดังนี้แค่นี้ก็คือศึกษาแค่นี้ก็เยอะมากแล้ว
อ่า